ผ่านทุกข์ผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านร้อนมาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ต้องเลิกลาหย่ากัน ก็ลองคิดดูดิ ที่ดินคอกแพะ สู้มาเลือดตาแทบกระเด็นสุดท้ายก็ตกเป็นของ อดีตสามีของใครก็ไม่ทราบ อืม สร้างบ้านให้เขามีที่ดินให้เขาหมดไปกี่แสนน่ะ สร้างบ้านอยู่ที่คอกแพะนาดาภูโตนั่นน่ะ อืม ที่ดินอยู่ที่บ้านมะกรูดยี่สิบห้าไร่ ไปถากไปถางปลูกยางหนึ่งพันแปดร้อยกว่าต้น สุดท้ายก็ต้องต้องตกเป็นของคนอื่น คุณคิดว่ามัน <laughs> เป็นเรื่องตลกเหรอ <laughs> เอาลองคิดดูนะ ผมนึกขึ้นว่าใครเสียใครได้ไง พื้นที่ยี่สิบห้าไร่ไม่ใช่น้อยๆนะทุกคน ยี่สิบห้าไร่นะ วันนี้จะได้กับผม มันไม่ใช่น้อยๆนะ ที่ยี่สิบห้าไร่อะ ไปถากไปถางไปปลูกยาง พันกว่าต้นพันไปร้อยเกือบสองพันต้นน่ะ อืม ถึงตอนนี้ก็ตกเป็นของอดีตสามี ตกเป็นของอดีตของสามี พื้นที่อยู่ที่คอกแพะ ไปซื้อไม้มาสร้างมาทำมันนั่นนี่โอ้โหหมดเงินไปเท่าไหร่อ่ะ สร้างบ้านหลังนั้นเป็นบ้านสองชั้นอยู่ที่คอกแพะน่ะสองแสนกว่าบาท สุดท้ายก็ต้องตกเป็นของอดีตสามีแล้วพื้นที่ที่ดินก็ไม่ใช่พื้นดินที่ไม่มีราคามีราคา อืม ติดลำห้วย ปลูกผักปลูกหญ้าอะไรรู้เลือดสแมนแตนสุดท้ายก็ ว่างเปล่า คิดไปจนปวดหัวกระบาลสุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ เออ บ้านที่สร้างมาสองล้านสามล้าน เออ <laughs> ลองคิดดูดิ สุดท้ายในสุดไม่ได้อยู่อ่ะ เออสุดท้ายท้ายที่สุดคุณก็ไม่ได้อยู่ อยู่ไม่ได้ ลงทุนไปซื้อที่ดิน ติดถนนลาดยาง ไอ้แปลงสองแปลงสามอยู่นาดาภูโตเนี่ยหมดไปกี่แสนสุดท้ายก็ไม่ได้ครอบครอง แม้แต่จะไปตัดหญ้ายังไม่มีปัญญาไปตัดหญ้า เอาลองคิดดูดิ แปลงสองนาดาภูโตแม้แต่จะไปตัดหญ้าจะไม่ไม่มีไม่มีปัญญาได้ไปตัดหญ้า ลองคิดดูดิ มันธรรมดานะ เออ ไปซื้อพื้นที่แปลงสอง หมดเงินไปกี่หมื่นกี่แสน ติดถนนลาดยางยังไม่มีปัญญาไปตัดหญ้า อ้าวอันนี้ไม่ได้พูดถึงใครนะ ลองคิดดูดิ เออ ห้าไร่ใกล้เขาเลียงซานซื้อไปสี่แสนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงผู้หมดไปเป็นแสนห้าแสนหกแสน สุดท้ายโดนยึดโอ้ย ชีวิตชีวิตมันทำไมมันอลังการงานสร้างขนาดนั้น เออ ชีวิตทำไมมันอลังการงานสร้างขนาดนั้นน่ะ ใครได้ใครเสีย ถามตรงๆหน่อย เออ ใครได้ใครเสียลองคิดดูดิ และห้าไร่ใกล้เขาเลียงซานไม่ธรรมดานะ ต้องขึ้นลงขึ้นศาลด้วยนะต้องจ้างค่าทนายหมดเงินไปหลายหมื่น ต้องไปเสียค่าปรับ เสียเงินซื้อที่ดินสี่แสนห้าแสนยังไม่พอต้องไปเสียค่าปรับเสียค่าทนายอีก ต้องไปบำเพ็ญบำเพ็ญประโยชน์ ต้องรอลงอาญาอีกสองปีหรือเปล่าเออ เวรกรรมนั่นแหละ ตายได้ชีวิต นี่ใครเสียใครได้ล่ะ คอกแพะก็เสียไปแล้วยี่สิบห้าไร่ใกล้เขาเลี้ยงซานก็เสียไป เออไอ้ห้าไร่เจ็ดไร่นี่ก็เสียไปแล้ว ว่าไม่ได้เสียกับเสียนั่นนี่นะ ตายแล้ว บ้านที่สร้างไว้เวอร์วังอลังการก็ไม่ได้อยู่แล้ว อยู่ไม่ได้นะครับพี่น้องเอ๋ย สุดท้ายก็ไปอยู่ใน บ้านหลังเล็กๆที่ไปเกาะส่วนบุญส่วนกุศลไง เพราะบ้านหลังนั้นซื้อที่ดินมาได้เพราะว่าส่วนบุญส่วนกุศลไง หกแสนกว่าบาทนั่น เออ มาซื้อทีหลังนั่นน่ะ มันเป็นอย่างนั้นนะ เออ แต่อันนี้ก็ต้องถามตรงๆว่าอะไรเสียอะไรเหรอ no ถ้าพูดตรงๆนะถามว่าอะไรเสียอะไรไม่ อืม กูไม่ได้เสียอะไรนะ กูมีเงินสร้างบ้านให้ตายาย กูมีเงินสร้างบ้านให้เขา มีเงินสร้างกำแพง มีเงินสร้างห้องให้ตาให้ยายมีเงินสร้างห้องน้ำให้ มีเงินสร้างห้องครัวให้ มีเงินซื้อลูกสีให้ใหม่ เออกูยังไม่ได้เสียอะไรนะ กูมีเงินมาสร้างเถียงนากูนะอันนี้ <laughs> โอ้เถียงนากูแบบรู้เรื่องสแมนแตนอยู่นะ เออ นี่เถียงนาไฮโซเติบอยู่นะ อืม เสาปูนโครงเหล็กอะ ล้วนสแมนแตนอยู่นะ เออ อย่างน้อยกูก็กูก็ได้ที่ดินน่ะเออกูก็ได้ที่ดินเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยเลยเออ มันเป็นอย่างนั้นนะ ฉันต้องพูดตรงๆนะ ปอบยานเสียอะไรเหรอปอบยานไม่เสียอะไรปอบยานแค่ได้เงิน ได้เงิน เออ ได้โทรศัพท์ใหม่ได้โน้ตบุ๊ก ออกมาเยอะๆใคร ออกมาเยอะๆใครบางคนก็ไม่รู้แหละ อืม ออกมาโชว์รถโอดงออดี้อ่ะ อันนี้ น้องกาแฟสวัสดีครับผม ยายนกสวัสดีครับผม อันนี้ผมบอกตรงๆนะ มันขึ้นอยู่กับว่าใครโง่ใครฉลาดใครตกเป็นเครื่องมือของใคร นี่ต้องบอกตรงๆนะ ใครตกเป็นเครื่องมือของใครกันแน่ <laughs> เออ สิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ย ผมเปรียบเทียบให้ฟังแล้วกัน ตอนนี้แม่นางเอก มีคดีความไหมไม่มี แม่นางเอกไม่มีคดีความ อยู่ในคดีใหญ่ก็ยกฟ้องสองศาลแล้ว อยู่ในคดีใหญ่ก็ยกฟ้องสองศาลเนี่ยคดีเรื่องตักไข่มีไหมไม่มีแล้ว คดีเรื่องตักไข่ก็ไม่มีก็จบกันไปแล้วมีอะไรจะไปฟ้องร้องเขาไหมไม่มี คุณไม่มีสิทธิ์ไปแตะต้อง ไปแตะเรื่องเขาเลย เขาก็อยู่ในโมเมนต์ของเขาไปทุกวัน เขามีแต่จะเจริญไปหน้านะกูว่านะ ทุกวันเขาก็ถ่ายคลิปพัฒนาพื้นที่จำปาดงของเขาไปเรื่อยๆก็หาเงินส่งลูกเรียน ขายปลาร้าได้ทุกวัน ก็ลองคิดดูดิ ไม่มีคดีความ หาเงิน แล้วก็พัฒนาจำปาดงไปเรื่อยๆ อืม คุณลองคิดดูสิว่าใครบางคน มีคดีความ ชนะคดีใหญ่สองศาล แต่คดีเล็กๆเล็กๆน้อยๆนี่ บันเทิง เป็นไงล่ะ เออ คดีหมิ่นนี่ บัลหึมอยู่นะเนี่ย คดีหมิ่นนี่บัลหึมอยู่นะนี่ มีใครบอกว่าเขาจะจะโอ้โหเขาไม่ยอมอยู่นะ นี่ไงสายน้ำนี่ก็เล่นไม่เลิกนั่นน่ะ ผมนึกบอกแล้วว่า มันไม่มีกระแสอะไรมากมายหรอกแต่ว่าบางครั้งบางทีเนี่ย เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเล่นไม่เลิก คุณสุกัญญาคุณกันหาสวัสดีครับผม ขออภัยมณีศรีสุวรรณที่ขึ้นไลฟ์สดดึกนะครับ มันสามทุ่มกว่าแล้ว <laughs> มันสามทุ่มกว่า ตอนนี้ตอนนี้มีคดีจ่ออีกเยอะอยู่นะ อืม นั่นแหละ หลักๆสายน้ำเขาไม่เลิกหรอกกูว่านะ ส่วนแม่เอกเขาไม่มีคดีนะ ตอนนี้ไปฟ้องร้องใครเหรอ เห็นใครบางคนไปฟ้องร้องร้อยเอ็ดเหรอ ก็ต้องสู้คดีกันไปอีกนะ ก็ต้องก็ต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันเหนื่อยอีกนะ